เมียหลวงช้ำอีกค่ะ รู้แล้วว่าผัวตำรวจไปอยู่ไหน แท้จริงๆอยู่ที่นี่ยังกล้าไปอีกค่ะ ภรรยาหลวงสุดช้ำรู้แล้วว่าสามีตำรวจหายไปไหน หลังพ่อแม่ติดต่อไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างมากแล้วค่ะสำหรับการแสดงความคิดเห็นและติดตามกันเป็นจำนวนมาก ประเด็นที่เมียหลวงบุกไปงานแต่งของสามีตัวเองที่แอบไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน โดยล่าสุดนี้กลายเป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ เมื่อสาวคนดังกล่าวออกมาโพสต์ข้อความท้าทายฝั่งเมียหลวง โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าทางด้านฝ่ายชายออกมาเปิดเผยตนมีคลิปเด็ดๆให้ดู ตนขอยอมรับทุกข้อกล่าวหา แต่เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครดีหรือไม่ดี ระวังจะไม่เหมือนอย่างที่คิดตอนที่จะปิด Facebook หายไปค่ะทำเอาโซเชียลพูดถึงกันเดือดมากค่ะ หลังจากเจ้าบ่าวหายตัวไปติดต่อไม่ได้ ก็งานนี้ทำเอาโซเชียลถึงกับเดือดว่าไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเลือกใคร เพราะงานนี้เนี่ยเป็นฝั่งของเมียหลวงแท้ๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีใบทะเบียนสมรสเข้าไปยืนยันซะขนาดนั้น แต่งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ คงต้องรอติดตามกันค่ะ